นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์เทคนิคนะคะการทำให้ผิวขาวใสนะคะแบบฉบับแบบกระเทยหัวโปกม.ต้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยคือการเป็นกระเทยนะคะก็คือต้องมีผิวดีเนาะเพราะว่าถ้ากระเทยผิวไม่ดีมันจะดูแบบพวกเพศแบบเพศที่1กับเพศที่2มันจะดูเหยียดเพศที่3อย่างเรานะคะถ้าแบบกระเทยตัวดำอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนนะคะเป็นกระเทยที่แบบผิวดำแล้วเขาก็จะแบบไปสายฝอมันก็สวยแบบไปอีกแบบนะคะแต่ว่าส่วนมากสาวประเภท2ก็จะนิยมแบบผิวขาวเพราะว่ามันจะได้แบบ ดูน่ารักดูแบ๊วดูสวยอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปดูว่าเทคนิคที่เราทำมาแบบตั้งแต่แบบ อายุ10ปีอายุ8ปีอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ แรกนะคะพูดเกริ่นก่อนว่าโดยปกตินะคะตัว Thirada เนี่ยก็คือไม่ได้เป็นคนที่ขาวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะแปะภาพไปตอนดำสิแปะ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 นะคะก็คือเป็นคนผิวแบบผิวสองสีไปทางน้ำผึ้งไปทางคล้ำก็ว่าได้ตอนเด็กๆก็ไม่ได้ดูแลผิวนะผิวมันก็จะดำมันก็จะแบบ สกปรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวโตมาก็รู้จักการดูแลผิวมากขึ้นอันดับแรกที่เราจะดูแลผิวเลยวิธีแรกเลยนะคะก็คือการ ดื่มน้ำเยอะๆช่วยได้นะคะก็คือ ดื่มน้ำเนี่ยจะได้ทั้งบำรุงผิวผิวนุ่มผิวลื่นนะคะแล้วแบบระบบขับถ่ายก็จะดีนะคะแนะนำก็ดื่มวันละ2ลิตรขึ้นไปนะคะค่ะส่วนวิธีที่2นะคะก็จะเป็นการทานไม่อย่าเพิ่งไปทานอาหารเสริมสิวิธีที่2นะคะก็จะเป็นการสครับผิวนะคะก็คือการสครับผิวด้วยเกลือสปาสครับผิวนะคะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยนะคะแบบสูตรไหนก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะก็ หาแบบสครับที่แบบดีๆเนาะมีแบบอย.มียี่ห้อสครับผิวมีอย.ไหมวะไม่รู้อีกแล้วโง่อีกแล้วฉันก็สครับผิวที่แบบน่าเชื่อถือนะคะแบบในเซเว่นห้างสรรพสินค้าชั้นนำอะไรอย่างเงี้ยมาสครับอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวที่แบบตายแล้วออกไปนะคะนี่สังเกตว่าเราก็จะเอาสครับนะคะมันก็เป็นเม็ดแบบประมาณเม็ดเกลือเนาะแล้วก็เอาใส่ผิวอย่างนี้แล้วก็ขัดขัดขัดอย่างนี้นะคะ ก็เอาน้ำราดผิวก่อนนะคะแล้วค่อยเอาเม็ดสครับผิวขัดขัดขัดแล้วก็ทิ้งไว้3นาทีแล้วก็ล้างออกจะสังเกตได้เลยว่าผิวจะนุ่มลื่นขึ้นมากเลยนะคะก็นี่เป็นวิธีที่2นะคะสำหรับวิธีที่3นะคะหลังจากที่เรากินน้ำแล้วบำรุงจากภายในสครับผิวแล้วบำรุงจากภายนอกหลังจากสครับผิวแล้วก็ต้อง อาบน้ำล้างสครับผิวออกอาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องทาครีมโลชั่นที่แนะนำนะคะในการทาบำรุงนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย Nivea Extra C&E วิตามินโลชั่นนะคะของ Nivea นะคะ ก็คือตัวนี้แบบ มันเป็นวิตามินซีอะเนาะวิตามินซีมันก็จะทำให้ผิวใสผิวขาวนะคะ ก็แนะนำให้ทาตัวนี้นะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จสครับผิวเสร็จก็ทาตัวนี้เนาะส่วนตอนเช้าก็ทาเป็นกันแดดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้แต่กันแดดก็ต้องประมาณ 30-40 ขึ้นไปนะคะเพื่อจะได้ป้องกันผิวจากแสงแดด และเวลาออกแดดก็ควรใส่เสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกแดด แล้วก็ทากันแดดด้วยนะ เป็นวิธีที่สำคัญเลย 4 กันนะคะ วิธีที่ 4 ก็จะเป็นการทานอาหารเสริมเนาะสังเกตว่าวิธีที่1เนี่ยการดื่มน้ำเนี่ยจะเป็นการบำรุงจากภายในเหมือนกัน แต่วิธีที่ 2 กับวิธีที่3เนี่ยก็คือเป็นการดูแลจากภายนอกก็คือการสครับผิวแล้วก็ทาผิว ส่วนวิธีที่ 3 ก็จะเป็นการทานอาหารเสริมก็จะมี 2 ตัวนี้เลยนะคะ ที่แนะนำตัวแรกก็จะเป็น แอลกูต้าอะโมนินะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น ตัว นี้เลยกลูต้าแม็กนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นเลย อันนี้ต้องหาแบบสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตรนะคะ เพราะว่าของปลอมก็แบบเคยแบบ มีเยอะมากนะคะ ของปลอมนะคะ ก็ต้องแบบซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเนาะ แต่ว่าตัวกลูต้าแม็กนี่ก็คือแบบซื้อได้ที่เซเว่นเลยเซเว่นก็คือแบบปลอดภัยแน่นอน 100% ของที่อยู่ในเซเว่นก็คือปลอดภัยหมดนะคะ ขึ้นอยู่กับเราจะแพ้ไม่แพ้ แต่ตัวเนี้ย ถ้าใครไม่มีบัตรตัวแทนจำหน่ายที่เราไปซื้อด้วยนะไม่มีบัตรตัวแทนจำหน่าย เราก็แบบไม่ไว้วางใจเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นของปลอม ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย เคยกินของปลอมนะคะ เคยกินตัวกูต้าอันนี้แหละ ของปลอมกินไปได้3กระปุก กินแบบกินถึงกระปุกที่3นะค่อยจะมีเอฟเฟกต์นะคะ แต่ว่าผิวมันขาวขึ้นจริงแต่เอฟเฟกต์ก็คือ อยู่ดีๆก็คือแบบเวียนหัวเวียนแบบจะลมแล้วแบบปวดท้องแบบบิดมากแบบบิดแบบโอ๊ยแบบมีเหมือนใครบิดลำไส้อะมันปวดท้องบิดแบบต้องแบบเซทั้งวินหัววินแบบวิงเวียนศีรษะแล้วก็คือมองอะไรไม่เห็นตามันจะเป็นแบบ พร่ามัวไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็ปวดท้องแล้วต้องวิ่งมาเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะขับสารพิษนั้นออกมาหลังจากนั้นก็ค่อยโล่งหลังจากนั้นก็หยุดกินไปแล้วก็สั่งซื้อกับคนที่มีบัตรตัวแทนนะคะ ก็หาซื้อได้นะคะในแบบ ตามแบบตัวแทนจำหน่ายเลยก็ศึกษาดีๆว่าใครจะ มีตัวแทนจำหน่ายแบบมีบัตรไหมถ้ามีบัตรก็ต้องเช็คดีๆว่าของปลอมไหมก็ต้องหาคนที่แบบน่าไว้ใจนะคะที่จะซื้อได้ก็ทานเป็นวันละ1เม็ดนะคะก่อนนอนนะคะหรือว่าหลังอาหารเช้าก็ได้ก็ยิ่งช่วยแบบเพิ่มพูนการดูแลผิวคือการกินน้ำการสครับการทาครีมก็ ดีอยู่แล้วได้อันนี้เข้าไปเสริมหรือว่าตัวกล้าแม็กเข้าไปเสริมนะคะก็ยิ่งให้แบบมีประสิทธิภาพในการ รักษาผิวให้เราแบบขาวใสเนียนนุ่มภายใน74วัน7วัน14วันอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะก็99บาทตัวนี้290บาทก็อยากให้ทุกคนนะคะคำนวณถึงความคุ้มเนาะคือตอนนี้7เม็ด99บาท7 3 21 7 4 28ซื้อประมาณ4ซองก็ได้28วัน4ซองก็ประมาณเกือบ400แต่อันเนี้ย290ไม่ถึง300กินได้1เดือนความคุ้มมันก็อันนี้นะคะคุ้มกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบ แบบบางช่วงก็มีงบ บางช่วงก็ไม่มีงบ ไม่มีเงินแบบเป็นก้อนที่จะไปซื้อตัวนี้นะคะ ก็แบบซื้อตัวนี้แต่อาจจะเปลืองหน่อยนะ ก็ต้องทำใจยอมรับเอานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะ ยี่ห้อที่แบบดีๆ ดูแลรักษาผิวนะคะ แล้วก็ใช้เวลานะคะ ในการที่ทำให้ผิวขาวผิวใสเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะคะ แบบ ไม่มีใครทำวันเดียวหรืออาทิตย์เดียวแล้วผิวขาวนะคะ มันไม่ใช่แบบยาวิเศษเนาะ มันต้องแบบใช้เวลาแบบ อย่างตัวเรานี่ก็ใช้เวลาแบบหลายเดือนเนาะ มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบ ผิวมันก็ค่อยดีขึ้นไปเอง เดือนแรกก็อาจจะแบบอ่ะกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงแล้ว เดือนต่อไปก็แบบใสขึ้นขาวขึ้นนิดหน่อย แบบแต่ว่าบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าเราหยุดทานตัวอาหารเสริมเนี่ย มันจะทำให้ผิวเรา drop ลงจริงๆนะคะ ก็คือสมมติอย่างเงี้ยเราขาวแล้วใช่ไหมเราทานอาหารเสริม แล้วก็ทานน้ำทาโลชั่นสครับผิว แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งที่งบทานอาหารเสริมเราอะหายเราก็จะเหลือแค่กินน้ำสครับผิวแล้วก็ทาครีมนะคะแล้ว มันก็จะ drop ลงแต่ไม่ใช่ว่า drop แบบหยุดกินปุ๊บ drop เลยนะคะก็คือมันจะค่อยๆแบบลดลงนะคะและช่วงที่เราไม่กินอาหารเสริมนะคะ เราก็ต้องดูแลผิวให้ดีๆหมั่นสครับผิวหมั่นทาครีมกันแดดนะคะ จริงๆถ้าแบบหมั่นทาครับผิวหมั่นทาครีมหมั่นแบบทาครีมกันแดดดูแลผิวดีๆกินน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยอาหารเสริมก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบขี้เกียจนะคะ ก็คือขี้เกียจทานอาหารขี้เกียจ สครับผิวขี้เกียจแบบกินน้ำอะไรเงี้ยก็ทานเป็นตัวนี้เลย แต่ถ้าเมื่อคุณหยุดกินแล้ว รับรองว่าผิวมันก็จะแบบ drop ลง แต่ไม่ใช่ว่าแบบตอนนี้เป็นคนดำกินแล้วเป็นคนขาวหยุดกินปุ๊บเป็นคนดำเหมือนเดิมนะคะไม่ใช่นี่แค่ drop ลงนะนิดนึงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบมีความแบบรับได้ก็รับไปเถอะแต่เราก็คือแบบยอมรับมาถึงทุกวันนี้แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะการมาแชร์เทคนิคนะคะ การดูแลผิวให้แบบมีผิวขาวใสเนียนนุ่มนะคะ ภายใน14 วัน 2 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนนะคะ แต่ว่ามันไม่มีใครแบบขาวแบบ ภายในวันเดียวหรือสัปดาห์เดียวแน่นอนนะคะ ก็ต้องแบบหมั่นดูแลตัวเองนะคะ คือคนจะสวยก็คือต้องหมั่นดูแลตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะสวยมาตั้งแต่เกิดเหมือนดาราเหมือนคนอื่น เห็นเพื่อนบางคนสวยมาตั้งแต่เกิดเราก็จะอิจฉา แต่บางคนน่ะ ที่เห็นเขาสวยอะบางครั้งเขาก็ มีมุมไม่สวย แล้วเรายังไม่รู้จักเขาเฉยๆ แต่พอเรารู้จักเขา เขากลายเป็นคนสวยแล้ว แต่ตอนที่เรายังไม่รู้จักเขาก็เป็นคนแบบขี้เหร่อยู่ก็ได้ อย่าเพิ่งแบบคิดแบบวัดค่าคนที่แบบภายนอกขนาดนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย